สำหรับอาร์มติดแขนเสื้อเสื้อจะเป็นสัญลักษณ์ครับที่จะบ่งบอกว่าอาสาสมัครของเราทุกท่านพร้อมปฏิบัติงาน ก่อนอื่นนะครับต้องขอกราบสวัสดีครับท่านประธานในพิธีครับท่านปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นอย่างสูงเลยนะครับสวัสดีนะครับท่านอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการนะครับรวมไปถึงนะครับคณะผู้บริหารทุกท่านครับจากกระทรวงครับแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านที่มาร่วมงานในครั้งนี้กันนะครับโอกาสนี้ครับผมขอยินดีครั้งนี้ครับแล้วก็โครงการในครั้งนี้ที่มาที่ไปนั้นเป็นอย่างไรบ้างโอกาสนี้ครับผมขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านครับร่วมรับชมวิดีทัศน์ไปพร้อมๆกันสำหรับที่มาที่ไปของโครงการครั้งนี้กันเรียนเชิญรับชมพร้อมกันครับ
เรียนท่านปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ ในนามของกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ขอกราบขอบพระคุณท่านปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ ท่านอนุกูล ปีดแก้วนะคะ ที่วันนี้นะคะท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลการประกวดออกแบบอาร์มติดแขนเสื้อของอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ หรือพี่ๆ
สำหรับในลำดับแรกนี้นะครับจะเป็นการมอบโล่ประกาศเกียรติคุณครับให้กับผู้สนับสนุนนะครับที่สนับสนุนโครงการในการประกวดการออกแบบอาร์มติดแขนเสื้อในครั้งนี้นะครับนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับบริษัท บุญรอดเบเวอรี่จำกัดสิงห์อาสาเป็นอย่างสูงเลยนะครับ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ เป็นอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนนะสำหรับการจัดการประกวดในโครงการครั้งนี้นะครับต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณครับสำหรับผู้ให้การสนับสนุนของเราทั้งสามท่านเป็นอย่างสูงเลยนะครับ สำหรับรางวัลชนะเลิศประเภทเชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุนะครับผู้รับรางวัลนี้จะได้รับรางวัลโล่ประกาศเกียรติยศครับใบประกาศเกียรติคุณพร้อมเงินให้กับผู้ชนะในครั้งนี้ครับสำหรับประเภทเชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุครับ ชมเชยประเภทเชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุครับผู้ได้รับรางวัลจะได้รับใบประกาศเกียรติคุณครับ พร้อมเงินรางวัลมูลค่า สองพัน บาทครับแล้วก็น้ำดื่มสิงห์ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรจำนวน สามสิบ แพ็คครับ ใบประกาศเกียรติคุณครับพร้อมเงินรางวัลมูลค่า สองพัน บาท น้ำดื่มสิงห์ครับ หนึ่งจุดห้า ลิตรจำนวน สามสิบ แพ็คเช่นกันครับ ผู้ชนะนะครับมาพร้อมกับ อาร์มที่ออกแบบแขนเสื้อเรียบร้อยแล้วนี่คือรางวัลผู้ชนะของเราจะได้รับนะครับโล่ประกาศเกียรติคุณนะครับพร้อมใบประกาศเกียรติคุณและเงินรางวัลมูลค่า ห้าพัน บาทครับแสดงความยินดีด้วยกับคุณ ได้รับใบประกาศเกียรติคุณครับเงินรางวัลมูลค่า สองพัน บาทพร้อมกับน้ำดื่มสิงห์จำนวน สามสิบ แพ็คครับ แสดงความยินดีด้วยครับได้รับใบประกาศเกียรติคุณครับพร้อมเงินรางวัลมูลค่า สองพัน บาท น้ำดื่มสิงห์จำนวน สามสิบ แพ็คครับ หนึ่งรางวัลครับขอแสดงความยินดีด้วยกับนายบำรุงอิสระกุลครับ ผู้ชนะมาพร้อมกับอาร์มติดแขนเสื้อที่ออกแบบนะครับซึ่ง ทุกท่านจะสามารถที่จะติดตามสำหรับอาร์มติดแขนเสื้อนี้ได้จะได้รับโล่ประกาศเกียรติยศครับใบประกาศเกียรติคุณพร้อมเงินรางวัลมูลค่า ห้าพัน บาทสำหรับรางวัลชมเชยครับประเภทเชี่ยวชาญด้านเด็กและเยาวชนครับจะได้รับใบประกาศเกียรติคุณพร้อมเงินรางวัลมูลค่า สองพัน บาท
อีกวาระหนึ่งนะครับที่ ต้องขอแสดงความยินดีกับ ผู้ที่รับรางวัลทุกท่าน ท่านอธิบดีได้กล่าวไปแล้วนะครับว่าการประกวด ออกแบบอาร์มติดแขนเป็นอีกความ ก้าวหน้าของ อาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่จะสื่อถึง ความเชี่ยวชาญ ที่จะสื่อถึง บริการหรือว่า จิตอาสาในแต่ละด้านที่จะเข้าไปทำงานช่วยเหลือ ผู้ประสบปัญหาทางสังคม ที่อาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในแต่ละพื้นที่ เป็นการยกย่อง นะครับและแสดงความเชี่ยวชาญไปในคราวเดียวกัน ว่าบุคคลที่มีจิตอาสามีความถนัดด้านใด และพร้อมที่จะทำงานในด้านใดบ้าง นะครับวันนี้ก็ถือว่าต้องขอบคุณ ผู้ที่เข้ามา แสดงฝีมือนะครับเข้าร่วมประกวดการออกแบบอาร์ม นะครับเพื่อเป็นอีกประวัติศาสตร์หนึ่งที่จะให้การ ชื่นชมยกย่องและการปรากฏความชัดเจน ของออกอาสาสมัครหรืออพมของเราเนี่ย ได้ปฏิบัติหน้าที่นะครับด้วยความเปิดเผยในที่สาธารณชนเพื่อที่จะบอกว่าอพมนั้นมีความเชี่ยวชาญเรื่องอะไร หรือว่า คนมี character ยังไงที่ไปทำงานจิตอาสาอยู่ในพื้นที่ด้านใดบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญกระทรวงเองก็พยายามที่จะมุ่งนะครับสร้าง การ ยกย่องชื่นชมหรือการแสดงบริการกับประชาชนที่มี ความเป็นมืออาชีพเพราะว่าในภารกิจสำคัญของกระทรวงของทุกกรมเนี่ย ในสี่ประเด็นยุทธศาสตร์หลักก็คือเรื่องของ หุ้นส่วนการพัฒนาเพราะฉะนั้นวันนี้ก็มีทั้งในส่วนของ เรื่องของอาสาสมัคร และก็ผู้สนับสนุนนะครับที่มาสนับสนุน การขับเคลื่อนทำกิจกรรมสำคัญ ในครั้งนี้ ไม่ว่าทางบริษัทเซ็นทรัลนะครับบริษัทบุญรอดเบเวอรี่นะครับทางมาคัต ทั้ง สามภาคี ภาคธุรกิจเหล่านี้ก็สนับสนุนงานกระทรวงมาโดยตลอดนะครับวันนี้ก็อีกวาระนะครับที่ทั้งสามกลุ่มภาคธุรกิจ นะครับภาคเอกชนที่มาร่วมนอกจากนี้ก็ต้องขอบคุณนอกจากสามกลุ่มสามท่านนะครับที่มาเป็นตัวแทนและก็ขอบคุณคณะกรรมการ ครับ ทั้งท่าน อาจารย์ใหญ่พลาดิสัยนะครับแล้วก็คณะกรรมการที่มาจากตัวแทนทั้งของทุกกลุ่ม นะครับก็ ต้องขอบคุณคณะกรรมการไว้ด้วยนะครับในการนี้ก็ต้องขอบคุณ ผู้เข้าร่วมนะครับมา ออกแบบทุกท่านนะครับก็ขอแสดงความยินดีและขอบคุณ ทุกท่านที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ด้วยนะครับก็ก็ขอให้ทุกท่านประสบแต่ ความสุขความเจริญนะครับทุกประการตลอดไปขอบคุณทุกท่านครับ
กราบขอบพระคุณและช่างภาพได้เก็บภาพทุกท่านนะครับ นี่คือผู้ให้การสนับสนุนสำหรับโครงการในครั้งนี้กับการพมเชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะครับ ต่อไปครับเป็นการถ่ายภาพ สักครู่นะครับ ท่านประสงค์พันธ์ศรีมาครับท่านผู้อำนวยการสถานธนานุเคราะห์ครับถ่ายรูปบนเวทีครับและก็ขออนุญาตเรียนเชิญครับท่านพลาดิสัยสิทธิธัญกิจครับท่านนายกสมาคมสื่อวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมครับเป็นรูปที่สองขอกดไลค์สักนิดหนึ่งได้ไหมครับขอบพระคุณครับ กดไลค์แล้วมันต้องมีส่ง mini heart ซะหน่อยนะของ mini heart ได้ครับสำหรับโครงการดีๆแบบนี้นะครับที่จะมีให้ทุกท่านได้ติดตามกัน